การ์ฟิว-ยูฟ่ามาแล้ว เช็ค สิบสี่ รายชื่อ ยู ยี่สิบ สวัสดีครับ มาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับ ได้ประกาศรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิง รุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ ที่จะลงทำการแข่งขันในรายการ ปริ๊นเซส คัพ ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด วอลเลย์บอลหญิง เอ วี ซี Challenge Cup สองพันยี่สิบสอง นะครับ ที่ยิมเนเซียม สี่พัน ที่นั่ง ศูนย์กีฬาเทศบาลนครนครปฐม จังหวัดนครปฐมนะครับ วอลเลย์บอล เอ วี ซี Challenge Cup เป็นรายการสำหรับทีมที่ไม่ได้ลงแข่งขันในศึก เอ วี ซี ครับ ซึ่งเป็นรายการทีมระดับท็อปของเอเชีย และเดิมรายการนี้จะกำหนดแข่งขันที่ฮ่องกงนะครับ แต่ว่าเจ้าภาพฮ่องกงนะครับไม่พร้อมทำให้ประเทศไทยรับหน้าที่จัดการแข่งขันแทนนะครับ และเมื่อไทยนะครับเป็นเจ้าภาพในรายการนี้จึงควบรวมการแข่งขัน ปริ๊นเซส คัพ ซึ่งเป็นรายการของสมาคมที่จัดแข่งขันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งจะแข่งขันแบบปีเว้นปีนะครับ มารวมกับ เอ วี ซี Challenge Cup และส่งทีมชาติไทยใน ยู ยี่สิบ ที่กำลังเตรียมตัวลงแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชนหญิงอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย สองพันยี่สิบสอง นะครับ ลงมาแข่งขัน และเป็นการทดลองทีมไปในตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายชื่อแล้วก็ตำแหน่งทั้ง สิบสี่ คนเลยนะครับ เซตนะครับ หนึ่ง ชลันทรตรงทิ สอง ศศิประภามณีวงศ์ บอลเร็วนะครับ สาม สุชานันท์แน่นอุดร สี่ กัญญณัฐพลมศรี ห้า นันทิการ ธัญภู หก กัญญณัฐลีพลทองนะครับ ตำแหน่งหัวเสานะครับ เจ็ด ดลพรสินโพ แปด อัมพาสนสุรัตน์ เก้า พิญญดาโตะพ่อ สิบ ปนัดดาชัยเพชรนะครับ ตำแหน่งบีหลังนะครับ สิบเอ็ด อชิรยาพร กำใจบุญ สิบสอง เกวลินเชื้อเมืองพาน ตัวรับอิสระนะครับ สิบสาม ธิดารัตน์หมีนพาน และ สิบสี่ กนกวรรณแสงอุทัยนะครับ ครับ ในรายการ ปริ๊นเซส คัพ นะครับ ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด วอลเลย์บอลหญิง เอ วี ซี Challenge Cup สองพันยี่สิบสอง ที่ยิมเนเซียม สี่พัน ที่นั่งศูนย์กีฬาเทศบาลนครนครปฐมนะครับ จะแข่งขันกันระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ และมี เจ็ด ทีมเข้าร่วมแข่งขันนะครับ ก็ได้แก่ไทยนะครับ จีน อุซเบกิสถาน ฮ่องกง มาเลเซีย สิงคโปร์ และอินเดียนะครับ ขณะเดียวกันนะครับ วอลเลย์บอลเยาวชนหญิงอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็จะแข่งขันกันที่กรุงนูนะครับ ซุลตัน ประเทศคาซัคสถานนะครับ ระหว่างวันที่ สี่ถึงสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อันนี้ก็เป็นรายการนะครับที่จะได้ฝึกซ้อมฝีมือเพื่อที่จะไปแข่ง ยู ยี่สิบ นะครับ ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียนะครับ ก็ต้องมารอลุ้นผลการแข่งขัน แล้วก็มาดูฟอร์มการเล่นของกาฟิลแล้วก็ยูฟ่านะครับ ผู้ทำคะแนนหลัก ให้กับ ยู ยี่สิบ ว่าจะเป็นปีนี้ผลงานจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆที่ช่างยอดจะอัปเดตทุกวันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ